เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bloons TD6 นะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Defense Tower นะก็คือ แนวแบบจะมี monster ครับเดินมาทางนี้นะแล้วเราก็ต้องเอาตัวละครมากันนะครับผมแล้วก็ยิงตามทางไป ผมเห็นว่ามันเป็นเกมใน PC นะก็คือในบนคอมพิวเตอร์ใน Steam นะครับผมแล้วก็เป็นเกมใน Play Store เหมือนกันก็คือเป็นเกมมือถือด้วยเหมือนกันก็คือเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผมแต่ว่าเกมที่เป็นเกมเสียตังค์นะไม่ได้เล่นฟรีแต่ว่าช่วงเนี้ยเขาลดราคาอยู่นะครับผมก็ลองซื้อมาแล้วก็ เห็นว่าเขาเรียกไงตัวอย่างมันน่าสนใจนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับผมวันนี้ โอเคมาถึงเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือผมกดเข้าเกมมาแล้วแบบ เพิ่งเซตเสียงแล้วก็อัดเลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลย นะฮะ ปึ๊บอันนี้ก็เขาให้ลากตัวละครมาวางไว้ตรงนี้นะเป็นน้องลิงนะครับผมอุ้ย เสียงดังมากเลยแป๊บนึงนะ คือผมรู้สึกว่ามัน เสียงเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้มันดังมากเลยเข้าเกมมานะครับ โอเคแล้วไงต่อ คลิก play คลิก play เดี๋ยวอันนี้ first นะครับ เดี๋ยวคลิก play คลิกตรงไหนวะ นะฮะ อ๋อ เอาลงได้อีกคันเนี่ย โอเคเอามาลงอีกคนหนึ่งแล้วป้า first อะไรเนี่ยเป็นลูกโป่งนะห้ามลูกโป่งเข้าหมู่บ้านนะที่นี่ไม่ต้อนรับลูกโป่งนี่แน่ อ๋อเนี่ยเพิ่งเห็นนะเป็น อันนี้เหมือนกันนะเป็นเขาเรียกไง เป็นที่ปาลูกดอกนะครับเนี่ยเหมือนลูกดอกงานวัดอะนะฮะ พูดเดี๋ยว อ๋อก็แสดงว่า บลูนนี่มาจากคำว่าบอลลูนใช่ไหม แต่ว่า ตัว อะไรเนี่ยมันง่ายใช่ไหมล่ะลองกดเพย์ต่อไปสิ ใช่ครับมันง่ายมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทนี้เราจะ ว่าแต่อันนี้มันบังนะเนี่ยเปลี่ยนมุมกล้องได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะ นี่ก็จะพอมาดูตัวละครแล้วตัวละครเยอะเหมือนกันนะแต่ล็อกไว้อยู่นะครับ ก็อาจจะได้ปลดล็อกภายหลังนะ โห น่าสนใจครับค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันPopping Balloons earn your monkey experience ก็คือการที่เราเจาะลูกโป่งนะครับจะทำให้ ตัวลิงของเราเนี่ยได้รับประสบการณ์ Your Graph Monkey อ๋อโอเคก็คือสามารถอัปเกรดได้นะครับ อ่าฮะ เอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดนะ has five upgrade in party unlock ก็คืออัปเกรด 5 ขั้นได้ไปเป็นขั้นต่อไปนะครับผม can เจาะลูกโป่งได้ 1 บอลลูนนะในครั้งเดียวก็คือยิง 2 ลูก อันนี้ก็คือปาเร็วขึ้นนะครับผม 15% faster make ไอลิงตัวเนี้ยนะครับผม to the future then อ๋อ ก็คือปาได้ไกลกว่าเดิมนะครับผม ซึ่งจริงๆเราก็ต้องมาดูเขาเรียกไงนะ ดู talent ทีหลังนะ แต่ว่าเบื้องต้นผมเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมปาได้ 2 จุดนะ โอเค now you can upgrade โอเคครับ you have unlocked the upgrade but still need the app อ๋อ ก็คืออัปเกรดแล้วแต่ว่าเราจะต้องมาจ่ายตังค์เพื่ออัปเกรดอีกนะ โอเคครับผม นี่อัปเกรดไปเลย อ่ะ กดเล่นฮะ แต่นี้มันจะเห็นไหมเนี่ย เราขายทิ้งดีกว่า <laughs> เราจะได้เห็นคนนี้เขาปาสองลูกดอกพร้อมกัน อู้ นี่ไงปาแบบ เจาะทะลุนะฮะ เจาะทะลุ นี่อาจจะ <laughs> แย่งกัน <laughs> แย่งกันปา นี่แน่ นี่ตกงานแล้ว เออ easy เริ่มมีบอลลูนพิเศษมาแล้วนะ Need some help ต้องการที่ช่วยไหมครับ ว้าว ก็คือhe can pop the balloon per shot โอเค แปลว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่า มา ลองดู
Are you kidding me? Nothing gets past my bow.
มีเสียงพากย์ด้วยนะ เดี๋ยวดูหน่อย โอ้โห โอ้โห ยิง <laughs> เอ้า เดี๋ยวนะ ยิงได้ทีละหลายหลายลูกแล้วเราจะอัพไออันนี้ ยิงทีละหลายลูกมาทำไมวะ อุ้ย อุ้ย เริ่มละ เริ่ม โอ้ อย่างเท่ ชื่อ อะไรอะ
You want some?
เอ๊ะ First นี่ไม่ใช่ชื่อเขาเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ เอาใหม่
Yes?
ดาวมันที่ โอ้ มีแถบ อันนี้ชื่อเขาอยู่นี่ อันนี้ดราวมักกี้ โอเค โอเค อ่ะ ก็เล่นไปก่อน อ๋อ นี่มี turn อยู่10 turn นะฮะ โอเคเราก็จะเพิ่มลิงมานี้ แล้วก็ อัปเกรดให้ปลาไวขึ้น แล้วก็อัปเกรดปลา นี่ อัปเกรดไปเลยรัวๆฮะ
What's up?
Unlock level 2 ด้วยเงินเอาเฮ unlock ครับผม อย่า อันนี้มีจะบอกว่ามีเกรดด้วยนะ หมายถึงว่าเป็นเกรด
Yeah?
เขาเรียกไงนะ SR นะครับผม SR โอ้โห เริ่มเป็นหลายสีแล้ว เป็นสีเขียว เป็นสีฟ้า แล้วก็สีแดงนะตอนนี้ นี่แน่แต่นี่มันโหมดฝึกสอนนะมัน easy แล้วนะอ๋อเร่งเวลาได้ด้วย โอเค มา ลุย yeah Unlock ลิงต่างๆ โอ้โห แต่ยังไม่มีตังค์ โอเค มารัวๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะลอง Unlock ปืนใหญ่ดูนะ นี่ อันนี้เก็บเงินครับ เก็บเงิน เก็บเงิน นี่เนี่ย เฮ้ปืนใหญ่มาแล้ว เอามาวางไว้ ใกล้ๆก่อนแล้วกัน เราจะได้เห็นไงว่ามันทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่แน่ไป อุ้ย ตูม โอ้ ยิงทีก็ไอ้นี่ เป็นวงกว้างนะฮะ One round to go อย่า
Come on!
อู้ กด skill ได้ด้วยนะ คือแบบว่ามีพลังวิเศษครับ มี skill พิเศษ <laughs> โดนสองอันนี้เก็บเรียบเลย นี่แน่ ยิงเข้าไป แล้วก็ยิงเข้าไป โอ้โห easy ฮะบทฝึกสอน โอเค welcome home โอเคครับ ก็ พอดีมันเป็นกึ่งเกมมือถือด้วยนะ มันก็เลยแบบว่าอาจจะมีแบบ สุ่มกาชาด้วยอะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ต้องซื้อก็ตาม นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เรามาดูกัน ตัว interface นะครับผมก็จะมี อุ๊ย มี unlock achievement ด้วยนะตอนนี้ ฮะ เงินตรงนี้เอาไปทำอะไร นะฮะ ฮีโร่ อ๋อ นี่ไง ปลดล็อกตามเลเวลนะฮะ หรือว่า ใช้เงินอันนี้ซื้อเลยนะ ถ้าเกิดว่า ไม่อยากรอนะฮะ โอ้ แต่ ดูเท่นะ เป็นลิง น่าสนุกนะ น่าสนุก น่าสนุก โอ้โห อันนี้เป็นเหมือนอะไร จอมเวทนะ อันนี้กัปตัน เรือ เท่ดีแฮะ อุ้ย นี่มัน วัดเซาหลิง โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อายุเรื่อย อ๋อ มี costume ด้วยเหรอ นี่ไง โอ้โห costume อย่างเท่นะ แน่นอนว่าอันนี้มัน ใช้เงินจริงซื้อนะ แต่ว่าเราสามารถเก็บไปเรื่อยๆ แล้วค่อย เขาเรียกไงนะ เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขาก็คงจะแจกมาเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันเป็นเกมอารมณ์แบบว่า login รายวันได้อะไรเงี้ย นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูลิงที่เรามีก่อนนะฮะ โอเค เราสามารถอัปเกรดพวกนี้ได้นะ ก็คืออัปเกรด เอ๊ะ อันนี้อะไร ทำไมมีขึ้นของขวัญเอ่ย โอเค เรายังไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไร ปึ๊บ อ๋อฮะ Mentally Magic อ๋อ เหมือนประมาณเป็นสายของลิงหรือเปล่า โอเค แปลว่าไอตัวพวกนี้คือฮีโร่นี่คือลิงพิเศษนะฮะ มี power ด้วยเนาะ โอ้ add power ได้นะครับ ผมใช้100กระตัง เสียงเอฟเฟกต์มันดังมากเลยนะ <laughs> เอาจริงๆแล้ว โอเค มาเดี๋ยวเรามา เล่นต่อเลยนะฮะ อ๋อ เลือกได้ด้วยว่า easy แล้วก็จะมี reward ด้วยนะครับ เอา easy ก่อนนะ เรามาเก็บเงินก่อนนะครับผม โอเค จะมาทางนี้ แล้ว อ๋อ มันจะมาทางนี้แล้วก็ไหล ปุ๊บปุ๊บ ออกมานี่นะ ยิงตั้งแต่
Just give me a target.
เริ่มเลย แล้วก็ นี่ดักหัวมุมนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือ power นะ ที่เราไปดูกันก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไรฮะ นี่ มาเลย เออตรงนี้ก็วางได้ไหมเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวรอมันไหลมาแถวๆนี้ก่อนนะ แล้วค่อยแบบว่า สบายสบาย ไปยิง นี่ โดนนักธนูดักทางอะ
I am Quincy, son of Quincy.
อันนี้มันรอบทิศทางไง ก็เลยแบบสบายสบายนะ อ๋อ อันนี้คือเราเลือกได้นี่ว่าเราจะ ปลดล็อกอันไหนเมื่อกี้คือผมกดอย่างเดียวเลยไง อ๋อ ผมชอบตัวนี้นะ Ice Monkey นะ แต่ว่าเงินไม่พอนะ เงินใช้ต้อง 425 โอ้ สบายสบาย อย่างว่าแหละ มันด่านแรกๆ มันรันไปเลยได้ไหมเนี่ย auto start ไปเลย auto start on switch menu start automatic โอเค ก็คือมันจะได้ไวนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมากด บ่อยๆนะ นี่น้ำแข็ง ไม่รู้ เอาไว้นี่กัน แต่ไม่น่าหลุดมา อุ๊ย นี่แน่
Oh yeah.
ไม่โดนด้วย มีไม่โดนด้วยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ปืนใหญ่วางไว้แถวนี้ได้ไหมเนี่ย Unlock Gunner นี่ อันนี้ลงได้ อันนี้ลงได้ นี่ไง โอ๊ยแค่ อ๋อ มันจะวนมาอย่างนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราแช่แล้วก็ปืนใหญ่ยิง โอ้เข้าไป เดี๋ยวเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้ว เดี๋ยวนะ แช่ area slow ขึ้น slow ได้ไวขึ้น slow หนักขึ้นฮะ โอเค นี่ slow หนักขึ้น ไอ้นี่เขาทำอะไรได้วะ เฮ้ย นี่แน่ ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาต้องมาช่วยละ ตรงนี้ครับปลาไวปลาไกล แล้วก็ ปลา ปลาแบบมัลติ อ่าฮะ เขาเรียกซุป อ๋อ เฮ้ย อะไรอะเลือดเยอะขึ้นเหรอ เดี๋ยว ทำให้สติ๊กทำให้เคลื่อนที่ช้าลง 50% โอเคก็ทำให้ติด สติ๊ก สองอันนะฮะ เพราะเรามีสโลมีอันนี้แล้วเดี๋ยวอันนี้ โอเคเวล7โอ้โห เอ๊ะน่าสนใจทั้งนั้นเลย อุ้ย เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้1,300เลยอะ แพงจัง มาเลยฮะมาเลยรัวๆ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 เดี๋ยวนะ จริงๆเนี่ยถ้าตรงนี้มันไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาไว้แถวๆนี้มันน่าจะดีกว่า <laughs> เอามาแบบว่าไม่ต้องหวังว่าเขาจะหลุดไปอะไรเงี้ย โอ้โหเหล็ก เดี๋ยว อุ้ย มันต้องใช้ปืนใหญ่ยิงเหรอเนี่ย อ๋อหลุดมาจนได้ นี่
Nice.
ปุ๊บปุ๊บอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันไม่ยิงอะ ลายทหารไม่ยิงเหรอหรืออะไรไม่ได้อ่าน เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นทางอากาศเท่านั้น โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วฮะ น่าจะเป็นแบบ บอลลูนที่มันลอยอย่างเดียวอะนะฮะ เดี๋ยวนี้นะ auto ไปก่อนอย่าเพิ่ง auto โอเคฮอ อะไรอ่ะ ต้องมีที่จอดฮอด้วยเหรอเนี่ย What the hell โหมันได้แค่ตรงเนี้ย Explore the local anywhere on the screen Battleground แบบนี้ไม่มีพื้นที่น้ำนะ ผมก็เลยเอาเครื่องบินมาก่อน อ๋อ นี่ไง Warning Camo Balloon More Balloon On the way you must prepare your defense there are lots of way to pop High risk ครับอ่าฮะ Dark Fantasy and Shadow Eyesight Sniper Monkey Night Vision อ่าฮะ For looking near the camo ไอพวกนี้มันใช่ไหมเนี่ย ต้องอัปเกรดแฮะเดี๋ยว อ๋อ นี่ไง นี่ อันนี้ อ๋อ passcode เดี๋ยว อัปเกรดไปแล้ว Sell แล้วก็ซื้อมา ใหม่ อัปเกรด แล้วปลา แบบทีๆ ปลาแบบโดนหลายตัว เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนแผน โอเค นะฮะ เครื่องบิน ลาดตระเวน หน่อยเพื่อน ไม่เห็นมันยิงอะไรเลย ว่ามันยิงอยู่ปะเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้มันยิงอยู่เปล่า มันยิงอยู่ใช่ไหม โอเค อ๋อ เห็นละ sniper ต้องอัปเกรดนะฮะ โอ้โห ต้องมี night vision ก่อนนะ เฮ้ย โอ้ถ้าอย่างงี้พวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะเนี่ยต้องเอาแบบ เครื่องบินมาลงนะเนี่ย <laughs> ลงได้ไหม ลงได้เครื่องหนึ่งเอามาสิครับ เออ เอายิงรัวๆ <laughs> ยืนเล่นเลย ยืนชิวเลย เออ โอ้ยเนี่ย เริ่มมีปัญหาแล้ว เออ เออ มาไม่โดน เออผมเอามาเคลียร์ไอ้บอลลูนโดยเฉพาะเลยดีกว่าเนี่ย เออ อะไรอ่ะ เออ เซรามิกเซรามิกนะ ceramic balloon cover in the hard clay อ่าฮะ and take serve his to pop โอ้ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยว hot shot อ่าฮะ โอเค แล้วก็ fast shot ยิงข้าม ได้ไกลอ่าฮะ โอเค ยิงได้ไกลโอเคอ่า ฮะ อ่าฮะเริ่มไวแล้วมันเริ่มไว <laughs> มันเริ่มไวแล้ว อันนี้อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้ Big Jet Fast Draft โอเคกระสุน อ่าฮะอัพได้อัพไปเลย Fast ยิงได้เร็วขึ้นโอเคฮะ ผม unlock เรือไว้ก่อนก็ได้นะจะได้แบบ เผื่อไปพื้นที่น้ำอะไรเงี้ย อืม โอเค เดี๋ยวนี้ต้องอัปเกรดด้วยเหมือนกัน อ๋อ โอเคได้ กว้างขึ้นแล้วก็ Large Mass อ่า แบบติดเชื้อ โอเค เดี๋ยวเริ่มอัพไม่ทันแล้ว เริ่มพูดไม่ทันแล้ว <laughs> โอเค น่าจะไหวอยู่ ก็ sniper โอเค wave สุดท้ายนะฮะ MOAB 50 บอลลูน Clear the Test Load Hit Stop โอ้โห ก็คือต้องยิง
Incoming!
โอ้โห ต้องยิงแบบถี่มากนะฮะ ไหนๆก็ อันสุดท้ายแล้ว เอ้ย sniper ยิง โอ้โห ยังมีไอ้นี่เซรามิกอีก โอ้ my god เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
Nice.
โอเค โอ้ผ่าน free play โอเค โฮมก่อนนะฮะ ผมรู้แหละว่ามันเล่นเพลินอะแต่ไม่คิดว่าจะเพลินขนาดนี้ <laughs> โอ้ สนุกอยู่นะ เอาจริงๆ โอเคครับ ก็ อันนี้คือเกมBloons นะครับผม TD6 นะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อดีกว่า นี่ผมค่อนข้างที่จะชอบเกมนี้นะ เพราะว่ามันมีหลายด่านนะครับผมมีหลายด่านเนี่ยแถมอย่างคือมันมีให้เก็บแบบ เขาเรียกไงเก็บ ความสำเร็จด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบพวก อยู่บนน้ำด้วยพวกนี้นะ ocean มี ด่านมันเยอะนะครับ ด่านมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวมาต่อกัน รอบหน้านะครับ แล้วมีด่านที่unlock ไว้อีก แล้วก็ นู่นนี่นั่นนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องFaraAmeด้วยนะครับผม โอเค ก็ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ